กราบสวัสดีนะครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Easy Easy กลับมาอีกแล้วว้า
Easy Easy
Easy Easy โอ้ย
ว
หายไปประมาณ
เป็นปี
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้หลอกหรือ
ก็
หรือ
บอกจริง
จิก
จะหลอกยังไงจะบอกจริงยังไงติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
อีกครับ
บ้าไปแล้ว
เอาเราไม่บอกกติกาเขาก่อนเหรอ
ก็คือเราจะมีอาหาร2อย่างเป็นฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีซึ่งจะมีผู้เล่นทั้งหมด3คนเราจะเอา2คนก่อนมาเป่ายิงฉุบกันหาคนที่จะเลือกว่าเขาจะเลือกอันไหน2
ตอนนี้
ซึ่งจะเลือกดีก็ได้หรือว่าจะเลือกไม่ดีก็ได้
คน ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็เรา
ใช่
อ่ะฮะ
จะให้อีกคนนึงอะที่รออยู่ด้านนอกเข้ามาฟังว่าใครเขาจะขายของได้ดีกว่ากัน
อย่างสมมุติผมได้ของไม่ดีผม
ว้าว
ใช่
ก็ต้องขายของอันนี้ว่ามันเป็นของดี
ใช่เพื่อให้เขาเลือกไป
เพื่อจะมาโดนอันนี้อ๋อ
เอ ออันนี้ของกูดีกว่านะ
แล้วที่คนไม่โดนเลือกต้องทำไงครับ
ก็กินเหมือนกันโอเคมาเดี๋ยวเราจะจับฉลากกันนะครับว่าใครจะเริ่มก่อนในนี้ก็จะมีลูกปิงปองนะ 3 ลูก
มีอยู่ 3 ลูกมีเลข1 2 3คนที่ได้เลข3ก็จะเป็นคนออกไปรอข้างนอก
มา อย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะ
เปิดพร้อมกันเปล่าเปิดพร้อมกันเนี่ย
อ่ะ1 2 3 ปัง
ผมได้เลข1
สองครับ
เลข3ครับ
เออ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
แล้วก็เลย
โอ้โห จิบหายแล้ว เมนูในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันกับโออิชินะครับฝั่งนี้จะเป็นอันนี้
กับน้ำโอชิ ส่วนอันนี้เป็นโอชิครับ
ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผม2คนจะเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้เลือกนะครับว่าจะเอาอะไรไป
หนึ่งสองสามผมเลือกอันนี้ครับ
<laughs> เชิญคุณอ๊อฟเข้ามาได้เลยครับ <laughs> เข้าไปเลย
เชิญเข้ากันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมเป็นกรรมการเชฟนะจะลองกินอาหารทั้งสอง
ครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมทำสุดฝีมือ
ว้าว
เฮ้ย
แต่ของผมฝีมือสุดกว่าครับ
อย่างนั้นมาเชฟ
บอกเลยตอนผมลินนี่ผมแบบตั้งใจมากๆ
โอ้โห
แต่รสชาติของผมหวานชื่นลื่นคอนะครับ
โอ้โห
ลื่นคอด้วย
ลื่นไม่เท่าของผมหรอกของผมนี่ชุ่มเลยคอกินนะน้ำผึ้งมะนาวอ่ะโอ
ขอ้งผมก็เหมือนกันแต่ผมบีบมะนาวเพิ่มไปด้วย
เฮ้ย
หวานชื่นลื่นคอ
บีบมะนาวเพิ่มมันไม่ใช่แล้วมันอร่อยกลมกล่อมในขวดอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เอ้ย
นะ
ถึงเวลาต้องเรียกแล้วมา
เอา
จำจริงว่าเรือปอแปะ ขุนทองร้องกู้เอาอันนี้
มั่นใจ
โอ
ฮะ
้
ของดี
เอาอันนี้
คุณเลือกถูก
ผมว่าผมจะกงกับคุณ
ได้ เตรียมถุงยางหนึ่งสองสาม
1 2 เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
เอากง
อ้าว โกงโกง
กง
เดี๋ยว
โกง
อันนี้มันน้อยจังอ่ะ
กง กงกงเร็วเร็ว
อันนี้มันน้อยมันของมันมีคุณภาพ
กง
เดี๋ยว
กันใจแล้วหนึ่งสอง โอ้โห
ชนะ เป็นไงเป็นไง บอกแล้วว่าหวานชื่นลื่นคอ
โอ้โห
มันกินไม่ได้อ่ะมันออกตั้งแต่เข้าเลยอ่ะ
ต่อไปนะครับเป็นเมนูที่สองนะครับผมเป็น
อันนี้
อ่าฮะ
เป็นน้ำส้มสายชู
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำเปล่า
เหมือนเดิม
เอาอันนี้
คุณเลือกอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ต้องเลือกอันนี้โอเค
เต้
สำหรับคนคนนี้
เชิญฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อครับครับครับ
โอเคครับคุณเต้เมนูของผมนะครับคือน้ำเกลือแร่จากตะวันตกที่ส่งตรงจากทางญี่ปุ่นนะตะวันตกญี่ปุ่นแล้วก็เฉียงใต้อีกทีนึงมาจากทางตอนเหนือที่ไหลผ่านแม่น้ำฮวงเหอผ่านลงมาทางภาคกลางและเลี้ยวออกตีโค้งเข้ามาส่วนตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหม
ญี่ปุ่นจัง ไปเรื่อยเราไปเรื่อยอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์อย่างดีฮะ
โอเคแล้วของคุณเกมครับ
ผมไม่ต้องพูดเลยมากกินสบายๆไอ้มันได้ของดีมันก็แถไปเรื่อยอะคุณ ของผมน้ำธรรมดาธรรมดา มันน้ำธรรมดาธรรมดาเลยอันเนี้ย
น้ำเปรี้ยวบอกเลย
เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมันอันนี้
บูดต้องอันนี้น้ำแร่จาก
บูด ไม่บูดคุณ
ผ่านไหลจากแม่น้ำฮวงเหอ
มันไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้อะ ผมเรื่องของคุณเกมด้วยคุณออฟมาไกลเกินวะ
อ่า
อ๋อ ต้องมาไปแล้ว
อ่า
ว้า เต้ครับ
ได้เวลากง
อันนี้เป็นมื้อสำคัญของเรา
คู่เดิมกง
ชน หนึ่งสองสาม
ผมบอกเลย
โอ้ย
ผมน้ำของผมเนี่ยมันเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ธรรมชาติ
รสชาติมันเป็นไง
เปรี้ยว ขอชิมน้ำธรรมชาติหน่อยได้ไหมครับ
ผมบอกคุณแล้วว่าของผมมันน้ำแบบธรรมดาธรรมดา เวลาโฆษณาเกินจริงอะเขาไม่ค่อยจะเชื่อกัน
พอพูดความจริงก็ไม่ค่อยจะเชื่อ
ใช่
ไหลจากแม่น้ำตะวันออกเฉียงเหนือ
แม่น้ำชื่อ
ห่วงเหอะ
อ๋อ
โอเคนี่ก็อย่างที่3แล้วนะฮะเดินทางมาบอกเลยว่าแย่กันทีเดียว นี่โดนกันมาคู่แล้วนะครับ
เหลือไอ้คนนู้นดวงดีจริง
มาฟังชุบก่อนเลยว่าเลือก
มา โอ้ย
ผมเลือกอันนี้ครับโอเคเต้อันนี้เป็นปลาร้า
โอเค ปลาร้า
อันนี้เป็น
น้ำโค้ก
โอเคคุณเกมครับเชิญครับ
เกม
โอ้โห แค่เห็นสีขวดก็แบบโอ้โหผมต้องอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ได้ข่าวว่าไม่เคยกินปลาร้า
เอ้ยไม่ใช่ไม่เคยมันแต่คืออันนี้มันแบบสดสด
ไม่สดมันอยู่ในครัว
เดี๋ยวผมขออนุญาต present ของผมเป็นโคลาจาก อเมริกาตอนทางตอนใต้นะไหลผ่านจากแม่น้ำฮวงเหอลงมา
เอาอีกแล้วโฆษณาเกินจริงอีกแล้ว
ไม่ใช่ ไหลผ่านจากแม่น้ำฮวงเหอที่เกาหลีฮะ
อือหือ
ลงมาที่อเมริกาผ่านละแวกตรงนั้นมีปลาอีกนิดนึงนะผ่านแล้วก็เอาน้ำจากตรงนั้นมาส่งโคราชครับ
ปลาเน่า
เฮ้ยมันเป็นปลาที่บริสุทธิ์
ไม่ใช่แล้ว
คุณเชื่อผมสิมันเป็นปลาที่บริสุทธิ์
มันไม่มีทางโคล่าเขาไม่ใส่ปลา เอาแล้ว
มัน
กลัวโป๊ะ
เป็นปลาที่เป็นเอาไว้ชำระล้างสิ่งสกปรก
โอเค
เออ
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับปลามันคือโค้กไม่เหรอ
โอเค
เอาไม่ใช่ มันเป็นน้ำโค้กของ
ผมเลือกได้เลยไหมเนี่ยคุณไม่ต้อง present แล้วเต้
มันเป็นโคลา
ของผมโคคาโคล่าผลิตจากหญ้าหวาน
อันเนี้ย ง่ายๆสั้นๆได้ใจความ
โอ้โห
ผมเลือกของคุณเต้
โอเคครับ
นับ1 ถึง 3เปิดพร้อมผมนะ
1 2 3
สอง ไปแล้ว
เดี๋ยว
มันมีปลาตรงไหนไง
น้ำไหลจากแม่น้ำฮวงเหอ
ชน แก้วก่อนชนแก้วก่อน คนด้วย
ฟองฟัดเลย
1 2 1 2 3
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะอ้วกแทนอ่ะ
เข้มข้นชิบหาย
อ๋อ
มา
เหมือนปลามันยังไม่ตายเหมือนมันยังว่ายอยู่ในปากกูตอนนี้ เข้าสู่เมนูที่4นะครับผมเมนูนี้ก็จะเป็นน้ำปลาแล้วก็โออิชิแบ็คฝั่งนี้นะครับน้ำปลา
ปลา โอชิครับคือน้ำปลาครับ
ฝั่งนี้
เป็นโอชินะครับ
โออิชิครับผม
หนึ่ง
1 2 3
นี้ครับ
แพ้ตลอดโอเคงั้นผมก็ต้องเลือกอันนี้โอเคครับผม
นี่แล้วเดี๋ยวเชิญคุณออฟเข้ามาเลยครับ
เรียนเชิญคุณออฟครับ
ออฟ
ออฟครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญคุณ
สวัสดี
ครับ
ลูกค้า
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อ๋อเชฟทั้งสอง
ครับ
เดี๋ยวให้คุณสันติ present ของตัวเอง
ให้ผม present ก่อนเลย ของผมจะเป็นทางฝั่งนี้ครับผม
เฮ้ยสลับกันด้วยเฮ้ย
เอ้ย
ทางฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของโออิชิแบล็คครับผมไม่ใช่หวานละมุนอะไรนะ
น้ำปลาหรือเปล่า เฮ้ยเอ็ดติดขัดดิ
รอบแรกเป็นอะไรนะหวานชื่น
หวานชื่นลื่นคอ
หวานชื่นลื่นคอ
อ๋อ
หวานชื่นลื่น
เอาไอ้นี่หวานที่คอ
เพราะว่ามีส่วนผสมของมะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง้
โอ ย
ครับผม
อันนี้เป็นไงบ้างครับ
อันนี้ของผมนี่จากยอดชาวฮุนได ส่งตรงจากเกาหลี
หุ่นไดรถยนต์ไอ้เต้หุ่นไดรถยนต์
เอา ส่งตรงจากเกาหลีนะ
เอ้ย
เอ้ย
ยอดใบชาฮุนไดครับ
เอ้ย
อุ้ยชาเกาหลีมันสู้ญี่ปุ่นได้ไงคุณ
ไม่รู้จักเกาหลีฮุนไดแล้วแหละ
เฮ้ย
เอ้ย
ยอดซูซูกิก็มาแล้วนะ
โยซูสุเกะ
คราวนี้ผมจะไม่พลาดผมเอาฝั่งนี้ก่อน
ญี่ปุ่นเดสเน่
ไอ้ของไอ้เต้ปะ
เรื่องของผมเหรอครับ
เออผมเอาของเต้
ผมจะยืนกลาง
คุณมั่นใจนะ เอานะจะเปิดแล้วนะคุณยังมีสิทธิ์เปลี่ยนนะครับตอนนี้
เฮ้ย เกมมึงพูดจริงปะเนี่ย
อย่าเปลี่ยนเชื่อผมอย่าเปลี่ยน
เอาคุณไม่เปลี่ยนก็ได้อะเปิดเลยอะ
เอาไง
ถ้าคุณไม่เปลี่ยน
ไอ้เกมเดี๋ยว
เปลี่ยนไหม เอาไงครับ ไอเลือก
ไม่เปลี่ยน
ชน
หนึ่ง
สอง อ่ะ
โอ้โหกลิ่นลืมเลยอ่ะ
อ่า
กลิ่นนี่แบบ
อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอันไหนเอ้ยอย่าพึ่งดม
อันนี้เปิดให้ดูอย่างนี้เลยเหรอ
ชัวร์ยัง
อยากเปลี่ยนไหมครับ
โจทย์ยากจังวะ
ชัวร์ยัง
ไอเกมมึงถือแก้วแล้วว่ะ
อ่ะ
เปลี่ยน
โอ
กูวางก็ได้
้
เปลี่ยนเหรอ
เออ เปลี่ยน
เฮ้ยถ้าเปลี่ยนแล้วอย่างนี้ใครชนะกูกับเต้
เอาแล้วครับ
เหมือนกูเลือกของมึงไงถูกไหม
เออ
เออ
เออก็เหมือนกูเลือกของมึงไง
อ๋อ
ฮะ
ชนแก้ว
เปิดแก้ว
อ๋อ โอเค
หนึ่ง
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 สอง
สองสาม
สอง บอกเลย
โอเคครับ
เป็นเมนูที่5ฝั่งนี้เป็นหอมแดง
แล้วฝั่งนี้เป็นลูกอมนะครับ
แตงโมปะ
โอเคเดี๋ยวเรามาปังจุบเรื่องกันมา เฮ้ย
ชนะแล้วหลังจากที่แพ้มาติดๆผมอะเลือกเป็นอันนี้ครับ
โอเคของผมอันนี้นะโอเคครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปก็เรียนเชิญคุณเต้ครับ
เต้ครับเต้
ครับผมแต่รอบนี้คุณเต้น่าจะสบายๆอยู่แล้วมั้ง
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
อันนี้
present
คืออะไรกับอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหอมแดงกับลูกอมได้เคี้ยวกันมันมาแน่ของผมเป็นฝั่งนี้เป็นลูกอมจากโอเล่ฮะเป็นรสชาติของแตงโมสีอมชมพูสว่างสวยนะฮะรสชาติได้ขึ้นจมูกไม่ใช่หอมแดงแต่ว่าเป็นลูกอมกลิ่นมันจะตีขึ้น
อ๋อ
perfect รอด
แก้ตัวก่อนเลยว่าไม่ใช่หอมแดงแน่นอนโอเคคุณดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคนที่เชื่อผมเป็นยังไง
แล้ว แล้ว โดนโดนโดนทุกคน
โดนทุกคนแต่ครั้งนี้คุณเชื่อผมอะรอดผมกลับตัวกลับใจแล้ว
ลูกอมโอเล่แตงโม แตงโมอัดเม็ดบอกเลยอัดเม็ดมาเลย
อัดเม็ดด้วยรสหอมแดง
โอ้ หอมแดงเสื้อก็แดง
มันไม่เกี่ยวกับเสื้อฮะไม่เกี่ยวกับเสื้อ
ผมหลอกเขามาหลายรอบแล้วผมแบบ ไม่อยากทำแล้ว
ระหว่างมิจฉาชีพกำลังหลอกขายคุณอยู่
ผม รู้สึกผิดมากๆที่กับการที่ต้องมานั่งหลอกเพื่อนให้เพื่อนแบบของไม่ดีไม่ดีกินเนี่ยผม
มันคือการหลอกลวงคุณอยู่
ไม่ไหว รอบนี้ผมเลยตั้งใจที่จะ present เอาของดีๆให้เพื่อนบ้าง
เกมทำไมดูครั้งนี้มึงเป็นงานจังเลยวะ อยู่ดีๆก็เป็นงานเฉยอยากรอดเหรอ
ทำไมครั้งนี้ยาวอะ
ผมไม่ได้อยากรอดผมอยากให้เพื่อนรอดมากกว่า
อ๋อ
ถ้าคุณเลือกอันนี้ผมกินอันนี้ผมก็สบาย
คือผมเนี่ย present เวอร์วังมาตลอดอันเนี้ย
อันนี้เบอร์วังเหมือนกัน
คือมันดีไงมันดี
ผมต้องเลือกแล้วใช่ไหมเนี่ยขวาร้ายซ้ายดีอันนั้นเอาซ้าย
แน่ใจนะครับ
แน่ใจ
ยังมีเวลากลับตัวกลับใจทัน
ขวาร้ายซ้ายดี
นับ3 2 1เปิด
กงไหม กง
โดนทุกรอบ ไม่มีไรอันนี้แค่เสียบๆเผ็ดๆชิวๆ
เป็นอะไรร้องไห้ครับ
มันจะกลับ
โอ
โอ้โห้
หอมแดงมันร้อนแรงจริงๆ
มาเมนูสุดท้ายเป็นกระเทียม
อันนี้คือกระเทียมครับ
ครับผม ลูกอมไม้มิ้นท์หนึ่ง
ผมเลือกอันนี้ครับ
ผมวันนี้ครับเดี๋ยวเราเรียกสันติเข้ามาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณลูกค้า
ครับผม
คุณอยากให้ใครรีวิวก่อนครับ
ขอคุณออฟแล้วกันครับ
เฮ้ยของผมเป็นลูกอมไม้มิ้นท์นะครับหวานอมนมอย่าใส่นมอย่างเยอะเลยฮะ
โอเค
มีรสชาติที่เย็นคอแล้วก็ลื่นลมมากเลยไม้มิ้นท์ตัวนี้นะฮะทำมาจาก อะไรครับ
ทำมาจาก
ฝรั่งเศส
อ๋อกินกระเทียม
มาจากประเทศฝรั่งเศสแล้วลองเชื่อผมสักครั้ง
แล้วส่วนของผมนี่เป็นลูกอมไม้มิ้นท์กลิ่นมิ้นท์นี่แรงขึ้นจมูกกลิ่นปากนี่หอมฉุยเลยครับ
เฮ้ย
คุยกับใครก็รักหลงตลอดเลยครับ
เฮ้ยเกิดจริงปะเนี่ยเกิดจริงปะเนี่ย
จริงๆเพราะเมื่อกี้ผมได้กลิ่นแบบมิ้นท์มาจากปากคุณอ๊อฟแหมคุณอ๊อฟเพิ่งทานมาใช่ไหมครับ
เอาใช่ผมเพิ่งทานมิ้นท์มาเชื่อผมอันนี้เป็นไม้มิ้นท์นะครับ
ใช่ อย่าเชื่อมันเชื่อผมของผมลูกอม
ไม้มิ้นท์ลูกอมคิดดีๆนะครับบางทีเต้ก็ไม่ได้พูดความจริงนะฮะ
<laughs> ผมไม่เคยโกหกใครครับ
คุณผู้ชมทางบ้านครับถ้าเกิดคุณอยากให้ผมเลือกฝั่งไหนส่ง SMS มาครับแล้วเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าครับผม
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไป
ไม่มิ้นครับ
ลูกอมครับ
ไม่มิ้น
ลูกอม
ไม่มิ้น
ไม่เม้นมันกับลูกอมมันก็เดียวกันนะ ผมเลือกของคุณอ๊อฟเพราะว่าจากกินปากที่คุณอ๊อฟกิน ผมได้กินแบบมิ้นมันหอมจริงหอมจริง
เต้ครับเต้ครับ
เปลี่ยนใจทันนะ
ไม่เปลี่ยน
คุณต้องเชื่อ
ผมไม่เปลี่ยน ครับผม
3 2 1เปิดครับ
สีขาวเหมือนกันเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ให้
อ๋อกี่เม็ดเนี่ย1
3
3 เมตร
2 3 4 5เคยกินแต่แบบเม็ดเดียว
4
มันเยอะเกินอ่ะ
เป็นไงวะ
มันเผ็ดอ่ะ
กระเทียมโทน โหกลิ่นแรงมาก
แสบลิ้น แสบจริงเลยลิ้นอ่ะอ๋อ
อุ้ยร้องไห้เหรอ
อร่อยจัดเลย
เป็นไงครับไม่มิ้นผม
โอ้โห
เกมอย่าเศร้าดิเขาทิ้งไปแค่นี้ สรุปนะครับเกมนี้ผมเป็นผู้ชนะนะครับเย้ตบมือหน่อย
ได้กินเยอะสุดเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ขอฝาก Channel Easy Easy ไว้ด้วยนะครับเป็นพวกเราที่จะหาอะไรทำที่แบบง่ายๆง่ายๆนี่ก็สนุกให้ความสุขกันทุกท่านนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือพวกเราจะกลับมาแล้วนะครับเย้
ใช่
โคตรดีใจเลย
กลับมาทรมานให้ทุกคนเห็น
จะร้องไห้
อยู่ดีๆก็ไม่ชอบ
เคยฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้พวกเราซีซีครับขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอ สวัสดีครับ
กดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บอีคุอีคุ